อีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายๆคนรอคอยครับสำหรับท่าแร่ภาพยนตร์สยองขวัญไทยเรื่องใหม่ฟอร์มไม่เล็กนะครับเพราะขนบรรดานักแสดงชั้นนำมาเพียบยังไม่พอนะครับทีม production จากธี่หยดรวมไปถึงพี่คุ้ยทวีวัฒน์ผู้กำกับสยองขวัญที่กำลังร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ด้วยมันการันตีได้ว่าท่าแร่คือหนังที่ทุ่มทุนระดับเรือธงอย่างแน่นอนครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเข้ามาในช่วงที่คอหนังสยองขวัญเนี่ยกำลังอดอยากปากแห้งซะด้วยบอกตามตรงว่าก่อนเข้าโรงเนี่ยหาข้อมูลหนังมาน้อยมากครับตัวอย่างเองก็แทบดูครั้งเดียวเองรู้แค่ว่านี่จะเป็นหนังผีที่รวมเอาความเชื่อดั้งเดิมแล้วก็ศาสนาคริสต์มาไว้ด้วยกันมีผีพื้นบ้านมีบาทหลวงแค่นั้นเลยแหละครับไปแบบหัวโล่งๆค่อยไปลุ้นกันในโรงเอาล่ะครับในเมื่อได้ดูแล้วก็เช่นเคยครับมารีวิวกันเลยดีกว่ากับท่าแร่รีวิว by หมีมูวี่ครับแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรากันก่อนนะครับใครกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการกำจัดขนโดยเฉพาะกับจุดซ่อนเร้นของผู้ชายเนี่ยไข่ grooming เครื่องนี้คือทางออกของทุกคนแน่นอนครับประสบการณ์ที่ใช้มาหลายเดือนแล้วขอยืนยันอีกครั้งว่าไม่เป็นแผลแน่นอนครับและความคุ้มค่าของมันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แค่การโกนขนน้องชายเท่านั้นนะครับจะโกนขนแขนขนขาขนหน้าอกหรือแม้แต่หนวดก็ทำได้ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันกันน้ำ 100% เราทำความสะอาดมันได้แบบไม่ต้องกังวลครับยืนยันอีกครั้งว่านี่คือ item ที่ผู้ชายทุกคนควรมีเราไม่รู้หรอกครับว่าเราอยากจะใช้มันวันไหนแต่ถ้าวันนั้นมาถึงแล้วไม่มีเนี่ยเครียดแน่นอนใช่ไหมล่ะครับแล้วก็ยังสามารถเพิ่มทั้งความสะอาดและก็ความสบายเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยการใช้คู่กับไข่คลีนเซอร์อันนี้นี่เองครับเรียกว่าเกิดมาคู่กันเลยแหละใช้ได้ทุกวันมีทั้งสูตรเย็นแล้วก็สูตรร้อนชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นที่สำคัญไม่ได้ใช้แล้วสะอาดแค่ตอนล้างเสร็จแต่สบายแล้วก็สะอาดไปทั้งวันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองซื้อมาใช้ครับ8เดือน8โปรโมชั่นแคมเปญใหญ่มาแล้วครับโดยในวันที่8แล้วก็วันที่9เนี่ยไข่ grooming ตัวนี้เนี่ยลดเหลือแค่ 1,491 บาทเท่านั้นครับส่วนไข่ cleanser เนี่ยลดเหลือแค่187 บาทเท่านั้นครับย้ำอีกครั้งว่าจะลองทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับเฉพาะแคมเปญ8เดือน8นี้เท่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ต้องระวังของปลอมด้วยนะครับถ้าอยากได้ของแท้จริงๆไม่ต้องกังวลก็กดจากวิดีโอของเราก็ได้หรือว่าจะไปดูที่ description แล้วก็คอมเมนต์ของเราก็ได้เหมือนกันครับยังไงก็ขอฝากไข่ grooming เอาไว้ด้วยนะครับณดินแดนท่าแร่ชุมชนคาทอลิกเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีปีศาจร้ายออกอาละวาดและถูกปราบไปเมื่อ 40 ปีก่อนแต่แล้วในวันนี้มันกลับถูกปลุกให้ฟื้นชีพขึ้นมาอีกครั้งตามิ่งอดีตบาทหลวงผู้ที่เคยก่อโศกนาฏกรรมน่าเศร้าตั้งแต่วัยหนุ่มกลายเป็นเหตุให้เขาไม่อยู่กับร่องกับรอยยิ่งนานวันยิ่งทำตัวประหลาดจนนำความหวาดกลัวให้กับคนในหมู่บ้านทำให้ยายแสงน้องสะใภ้ต้องเข้ามาทำหน้าที่ดูแลตามิ่งแทนครอบครัวที่หายไป ในตอนนี้อาการของตามิ่งยิ่งหนักข้อขึ้นไปอีก กลายเป็นปอบออกอาละวาดสร้างความสะพรึงกลัวไปทั่วทั้งชุมชน จนชาวบ้านต้องเรียกตัวแม่เมืองโสภา หมอเหยาหนุ่มฝีมือฉมัง ผู้สื่อสารกับเหล่าภูตผีตามความเชื่อทางอีสานมาทำพิธีขับไล่ ในเวลาเดียวกันฝั่งทางคริสตจักรก็ได้ส่งเปาโล บาทหลวงหนุ่มศรัทธาแกร่งกล้าเข้ามาคลี่คลายวิกฤตสยองครั้งนี้อย่างเร่งด่วน ขณะที่มาลีลูกสาวคนเดียวของตามิ่งก็ถูกเรียกกลับมาอย่างท่าแร่เพื่อดูอาการพ่อ ก่อนที่เธอจะถูกปีศาจอาฆาตเล่นงานอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อศรัทธาแบบตะวันตกต้องเผชิญหน้ากับความเชื่อพื้นถิ่น ความจริงอันดำมืดเกี่ยวกับชุมชนท่าแร่แห่งนี้ จึงค่อยๆถูกเปิดเผย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในท่าแร่ครับ ในบางครั้งมันก็จะมีหนังสักเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือยอดเยี่ยมทุกองค์ประกอบขนาดนั้น แต่คุณกลับโคตรชอบมันมากๆ enjoy สุดๆ ท่าแร่ก็คือหนังเรื่องนั้นสำหรับพวกเราครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นยังไง ถ้าบอกกันก่อนเลยแบบชัดๆ ผมชอบมากกว่าธี่หยดนะครับ ชอบมากกว่าจริงๆ ไม่ใช่ท่าแร่เป็นหนังที่ดีกว่า ไม่ใช่ครับ แต่มันมอบสิ่งที่ผมตามหามานานแล้ว มีใครเป็นแฟนหนังผีในรูปแบบนี้บ้างครับ หนังที่เล่นเกี่ยวกับความเชื่อ ไม่ว่าจะศาสนาหรือว่าเรื่องราวปรัมปราในแต่ละพื้นที่ ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวขับเคลื่อนครับ มีความเชื่อ มีการสิงสู่ และก็มักจะจบด้วยฉากพิธีกรรม นี่คือแนวทางหลักๆของหนังผีประเภทนี้นะครับ เสน่ห์ของมันก็คือ story ที่ยาวนานนี่แหละ พอมันยาวนานข้ามผ่านกาลเวลามา เรื่องราวมันก็เยอะแล้วก็ยิ่งถูกพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เอาง่ายๆว่าขลังนี่แหละ ท่าแร่หยิบจุดนี้มาใช้เป็นแกนหลัก แต่ไม่ใช่แค่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็น2เลย อย่างที่หน้าหนังโชว์ไม่ได้มีแค่ไทยครับ เอาศาสนาคริสต์บาทหลวงแล้วก็พิธีกรรมไล่ผีแบบคริสต์มาด้วย แบบที่เราเห็นกันในคอนจูริงนั่นแหละ เปิดพระคัมภีร์ชูไม้กางเขน แล้วก็ท่องบทสวด ปกติแล้วบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะตั้งแง่กับหนังฟิวชั่นแบบนี้พอสมควรนะครับ ท่าแร่เนี่ยไม่ใช่เรื่องแรกนะครับที่พยายามรวบรวมเอาหลายความเชื่อหลายสไตล์เข้ามาในหนังเรื่องเดียวกัน มีคนทำมาไม่น้อยเลย แต่ปัญหาของหนังฟิวชั่นแบบนี้ก็คือ มันมักจะขาดความลึกซึ้ง ง่ายๆก็คือมันตื้นนั่นแหละ ไม่ต้องเป็นคนเคร่งศาสนาหรือว่าแฟนคลับผีตัวยงก็ดูออกแค่ว่ามันไม่ใช่ ซึ่งมันก็ปกตินั่นแหละ ยิ่งเยอะก็ยิ่งยาก แต่ท่าแร่สำหรับพวกเราแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ หนังทำการบ้านมาค่อนข้างจะดีเลย ในโจทย์ที่ต้องนำเสนออะไรหลายๆอย่างแบบนี้ครับ ทำออกมาได้ลึก หอมปากหอมคอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งผีพื้นบ้านของไทยครับ เรียกว่าเฉพาะทางเลยแหละ ใครฟังเรื่องผีมาเยอะก็น่าจะรู้สึกว้าวครับ เรื่องราวเนี่ยอาจจะมีการดัดแปลงบ้าง แต่ผมมองว่าเข้ากับหนังดี ไหนจะมีประวัติของชุมชน ทำไมต้องเป็นท่าแร่ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ การที่จู่ๆจะโยนความเป็นคริสต์เข้ามาในบริบทสังคมไทย มันก็อาจจะแปลกๆหน่อยๆ หนัง setting ตรงนี้มาได้ดี พร้อมกับฉากเปิดที่ชวนติดตามครับ อาจจะไม่หลอนมาก แต่ผมมองว่าใจถึงทีเดียว ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อยเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหนังไทยแล้วกัน ตัวละครเด็กเนี่ยเริ่มจะไม่เป็นอมตะแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยในระหว่างที่นั่งดูไปก็รู้สึกว่ายังดูยากอยู่นะครับ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโทนของหนังเนี่ยมันจะเป็นยังไง จนกระทั่งการมาของตัวละครอย่างแม่เมืองหมอเหยารุ่นใหม่ที่แปลกตาไปจากขนบพอสมควร แวบแรกเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะกลายเป็น comedy หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับท่าแร่เรื่องนี้เนี่ยไปในทางของ Ex-Huma กลิ่นอายเนี่ยชัดเจนสุดๆผมชอบคำนี้ครับไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันแต่มันเรียกว่าหนังผี Gen Z หนังผียุคใหม่ที่ปรับเข้ากับยุคสมัยหมอผีเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตัวคร่ำครึพวกเขาก็เหมือนกับวัยรุ่นปกติได้มีชีวิตใส่เสื้อผ้าเท่ๆแต่งตัวมีสไตล์เล่นโซเชียลแต่เวลาต้องลงสนามก็สามารถทำหน้าที่ได้มีของมีความสามารถไม่ต่างกับหมอผีใส่ชุดขาวถือลูกประคำนั่นแหละครับเท่านั้นยังไม่พอไม่ใช่แค่การแต่งตัวหรือว่านำไลฟ์สไตล์มาใส่แล้วจะจบครับมันง่ายเกินไปอีกจุดที่สำคัญเลยก็คือบรรดาตัวละครแล้วก็การออกแบบฉากที่ต้องมีการปรับด้วย เคยดูหนังผีแล้วรู้สึกขัดใจไหมครับทำไมมันไม่ทำอย่างนั้นวิธีนั้นอาจจะง่ายกว่าหนังผียุคใหม่เนี่ยจำเป็นต้องให้ตัวละครเนี่ยตั้งคำถามครับแล้วก็หาทางออกด้วยตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะคนดูยุคนี้เนี่ยตั้งคำถามกันแล้วเผลอๆไม่กลัวผีแล้วด้วยซ้ำหลายๆคนเนี่ยก็ท้าผีไปแล้วนะครับถ้าเจอเนี่ยก็จะต่อยแบบพี่ยักษ์เลยอะไรแบบนั้นท่าแร่เนี่ยรู้จุดนี้ดีครับแล้วแบบนี้จะทำยังไงต่อจะแก้ยังไงไม่มีอะไรยากครับในเมื่อคนมันเก่งก็ทำให้ผีเก่งกว่าแค่นั้นเลยครับ ผีเรืออะไรก็ตามที่สิงสู่อยู่ในท่าแร่เนี่ยโคตรเฮี้ยนเฮี้ยนชนิดที่ว่าแค่ฉากต้นเรื่องเนี่ยก็ฉงนใจแล้วแหละว่าโชว์ของแบบเต็มที่มากจนแอบตั้งคำถามว่าเก่งขนาดนี้ตั้งแต่ต้นแล้วเราจะดูอะไรต่อไปปรากฏว่าไม่นะครับหนังค่อยๆปล่อยของการสิงสู่ช่วงแรกที่ว่าโหดเนี่ยเทียบไม่ได้เลยกับช่วงหลังๆครับแม้ว่ารูปแบบมันจะเป็นเหมือนเดิมการต่อสู้ระหว่างคนกับผีผ่านพิธีกรรมแต่รายละเอียดในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปครับ ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบหนังเนี่ยจะพาเราไปไกลขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นและก็โหดขึ้นเรื่อยๆครับไอ้ความเอาจริงตายจริงของหนังเนี่ยมันก็ทำให้เราดูแล้วรู้สึกว่าลุ้นตลอดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบไทยแล้วก็ฝรั่งรวมกันก็ตามซึ่งหนังเนี่ยแม้จะเป็นเหมือนหนังผีไทยกับหนังผีฝรั่งมารวมกันแต่ระหว่างที่ดูก็แอบนึกถึงมังงะญี่ปุ่นเหมือนกันครับมันแทบจะเรียกว่าเป็นแอคชั่นพิธีกรรมเลยทีเดียวการนำเสนอเองก็ดูไปในทางนั้นครับแอบเท่อยู่เหมือนกันมี skill ซ่อนไว้เยอะค่อยๆปล่อยโชว์ความสามารถมีบอสให้สู้ก็สนุกดีครับเราไม่ได้เห็นหนังผีที่เล่นกับพิธีกรรมเยอะขนาดนี้บ่อยนะเยอะแบบเยอะจริงๆครับต้องขอเน้นในส่วนของคำว่าเยอะแถมยังสามารถคงความสนุกได้ตั้งแต่ต้นยันจบปกติแล้วไอ้พิธีกรรมเนี่ยเล่นซ้ำยากนะครับในหนังเรื่องนึงเนี่ยมีอย่างมากก็2หรือ3ทีก่อนที่จะยอมแพ้เปลี่ยนแนวทางไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนไปใช้ปืนยิงแล้วก็ได้อะไรประมาณนั้นครับซึ่งสิ่งนี้นี่แหละที่มันเป็นความหิวกระหายที่ไม่เคยถูกเติมเต็มของไอ้เปรมครับที่เป็นแฟนหนังผีพิธีกรรมหาดูยากไม่พอพอได้ดูเนี่ยก็ดูได้ไม่เยอะท่าแรกก็เลยเป็นอะไรที่สนองนิดมันมากๆครับเหมือนกับผู้กำกับเองก็คงอัดอั้นใจ ได้กำกับหนังผีมาเยอะแล้วขอใส่สุดสักเรื่องก็แล้วกันเดาใจเอานะครับอันนี้เนี่ยโอเคแหละชมมาก็เยอะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่านอกจากผีแล้วก็2ตัวละครหลักอย่างเปาโลแล้วก็แม่เมืองแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆก็แอบจืดไปนิดๆนะครับทั้งที่พล็อตของหนังก็มีความเชื่อมโยงกับหลายๆตัวละครแต่ผมกลับรู้สึกว่าเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยไม่ค่อย impact เท่าไหร่ไหนจะเรื่องของการไขปริศนาครับคือหนังเนี่ยจะมีโจทย์มาให้ตัวละครแก้ตามสไตล์หนังผีนั่นแหละตรงนี้เนี่ยทำได้ไม่น่าสนใจแล้วก็รายละเอียดน้อยไปหน่อยคนดูแทบจะไม่ได้ขบคิดตามหนังไปด้วยเลยครับ สักพักก็เฉลยแล้วไหนจะเรื่องของ guideline อีกครับโอเคแหละท่าแร่เนี่ยนำเสนอความเชื่อปรัมปราบางอย่างออกมาได้ลึกน่าชื่นชมแต่มันก็ขาดช่วงของการอธิบายน้อยไปครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสับสนแน่นอนครับว่าไอ้นั่นคืออะไรวะกระจกคายหมอเหยาแคนที่เป่าถ้าให้ข้อมูลเชิงลึกกว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้หนังเนี่ยได้อรรถรสมากขึ้นเป็นกองครับก็เรียกว่าน่าเสียดายแล้วกันสรุปแบบนี้ครับถ้าถามว่ามันเป็นหนังผีเฉพาะทางไหมก็ไม่ขนาดนั้นครับแต่นี่คือหนังของเนิร์ดผีที่ได้ปล่อยของแน่นอนครับมันเสิร์ฟทั้งปริมาณและก็แนวทางที่หลากหลายจาก2รวมเป็น1ได้อย่างราบรื่นทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ดูออกเลยว่ามันเป็นหนังที่ต้องการจะท้าทายโจทย์ข้อจำกัดต่างๆที่เคยมีมาในหนังแนวนี้ครับถ้าถามว่ามันน่ากลัวไหมก็ใช้คำว่าสนุกมากกว่าแล้วกันครับไม่ชอบ jump scare ก็ดูได้สบายๆผมเชื่อว่าใครที่ชอบเสพเรื่องราวลึกลับความเชื่อปรัมปราก็น่าจะถูกใจกันแต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องพิจารณาเหมือนกันครับที่ผ่านมาคุณดูหนังผีแล้วไม่ชอบอะไรแนวพิธีกรรมเลยเนี่ยจะไม่ใช่หนังสำหรับคุณก็ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกพิธีกรรมมันมีทั้งเรื่องไม่แน่ใจว่าถึง10ครั้งไหมแต่มันเยอะจริงๆครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบตั้งแต่ต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทั้งเรื่องดังนั้นอาจจะไม่สนุกสำหรับคุณก็ได้อันนี้ก็ต้องพิจารณาเอาเองครับสำหรับพวกเราเนี่ยก็สนุกก็เลยให้ไว้ที่ 7.2 บวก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 เต็ม 10แล้วกันครับจากพวกเราให้กับหนังเรื่องนี้ครับไม่สมบูรณ์แบบแต่ชอบมากเหลือเกินใครเป็นคอหนังผีเนิร์ดผีก็ไม่ควรพลาดครับฟัง The Shock บ่อยเนี่ยชอบเรื่องนี้มากแน่นอนน่าสนับสนุนครับแต่เช่นเคยนะครับ10ปากว่าหรือจะเท่าตาเห็น2ความเชื่อ2นักปราบผีจะฝากเรื่องราวความประทับใจให้กับคุณได้หรือไม่ไม่มีใครตอบได้นอกจากตาคุณแล้วก็ตัวของคุณเองครับกับท่าแร่ใช้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ